มา
สวัสดีครับ วันนี้เรามีขนมเอเลี่ยนมารีวิวนะครับแต่ก่อนที่จะรีวิวเดี๋ยวผมแต่งตัวดีๆก่อนโอเค เอาหนังยางออกแล้วนะครับ อ่ะวันนี้เรามีขนมเอเลี่ยนมาสองอันนะครับ เราจะมาให้น้องกับผมรีวิวกันไหนนี้ จะรีวิวหรือเปล่าโอเคน้องเขาไม่รีวิวนะครับไปปีนป่ายอยู่นู่นแหละ โอเค นี่นะครับคือขนมเอเลี่ยน เป็นเออเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะเพราะคลิปนี้ก็คือ กินอย่างเดียว ทั้งรีวิวทั้งกินไปด้วยรีวิวกินไปด้วยเด้อ แกะได้แล้ว กลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดู นี่ครับ เป็นแบบนี้ มานี่ครับเอาไปทิ้งให้หน่อยไหนบอกว่าจะช่วยไงเดี๋ยว
ไม่ได้ช่วย
ทิ้งให้หน่อยโอเครอแป๊บหนึ่งนะครับเราจะให้ดูนะครับมาสองแผ่นเลย นะเดี๋ยวผมจะหยิบมาแผ่นหนึ่งก่อน ก็คือ
พอดี
มันจะเป็นแบบนี้ครับ
พอดี
อะไรครับ
ตอนนี้อยากอยากใส่อันนี้แล้วอ่ะ
งั้นงั้นอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ่า
เดี๋ยวให้ใส่ให้
ขออันนี้ใส่หน่อยสิว่าใส่ยังไง
ถ้ามันไม่มี
ไม่ใช่ผ้าผ้าแบบนี้อ่ะ
มันไม่มี
อันนี้เดี๋ยวนั้นให้มาตีดู
โอเคอร่อยแล้ว
นี่ไง
เอาไปตะกล่อง
นี่แล้วอันอื่นดูหน่อย
แล้วก็เขาอยู่ช่วงกินกันต่อนะ
อันนี้ขอกินอันนึงหน่อย
เออแล้วอืมเอาไปหนึ่งอืม นี่ครับ อืม อร่อย อยู่เนี่ย มีกล้องหลัง อร่อย หาซื้อได้ อืม ที่ปั๊มอะไรแบบนั้นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตน่าจะมีนะครับ อร่อยมาก คืออันนึงเขามีให้สองอันนะครับ เดี๋ยวผมจะม้วนๆแล้วกินให้หมด
เดี๋ยวนี้ก็ตามมวนมวนแล้วกินให้หมด
กินแล้วก็ต้องล้างมือด้วยนะดูดิ
อืม ห้ามเกินเกินเรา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 เอาหมดหมดจากเกลือฟาเลย
ใช่ ถ้าเกิดกินแบบนี้อย่ากลืนเข้าไปเดี๋ยวติดคอ อร่อย อร่อยอยู่
ค่ะอร่อย
อืม
ปกติไม่ร้อนเล่นน้ำตาน้ำไม่เห็นหล่อนเลย
โอเค เดี๋ยวมาแกะแพ็คที่สอง เรามีอีก มีสองอันที่จะกินให้เพื่อนๆดูนะ ก็ถ้าเกิดซื้อมาสองอันก็รวมเป็นสี่อันได้แล้ว เพราะว่าอันนึงมันมีสองอันแล้วก็สองบวกสองก็ได้สี่นะครับ เดี๋ยวรอสัก โอเค เรามาเริ่มกันนะ ใหม่ละ แผล ยืด ยืดอยู่แล้ว ดูครับมันยืด แบบว่าเป็นแบบว่าขยายแผ่นได้เหรอ เริ่มใหญ่ขึ้นทุกที
ใหญ่แล้วเหรอ
อือหือ
แม่
ยามัน นี่ครับ ตัวเสก ไม่เอาไม่เอา ในกล่องเลโก้ อย่านะเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยรีวิว
ดาบเลื่อนแทง
มันคือเกราะป้องกัน นี่ เรามันมองไม่เห็นนะเนี้ย นับ เฮ้ย มีคนเขาก็เกิดทำเป็นไส้ๆแบบนี้ เหมือนแตงโมเลย เหมือนไส้แตงโม เห็นแล้วน่าอร่อยครับ หลบไปก่อนทีนี้ และนี้ต้องชูตรงนี้เนี่ยมันชูตรงนี้มันชูตรงกล้อง งั้นเพื่อนๆมองไม่เห็น อืม อืม เลโก้ ไม่ต้องโชว์ก็ได้เดี๋ยวฉันค่อยรีวิว ไม่ต้อง อะไรเนี่ย วันนี้รีวิว อืม เอากินเปล่า
ไม่กิน
ดอ เอา จะรีวิวอะไรไหนโชว์โชว์เพื่อนๆกินดิ นี่กินกินโชว์เพื่อนๆ เขามองไม่เห็น เอามาเนี่ย
ไม่กิน
เปรี้ยวอ่ะ เร็ว
ไม่กิน
เอา เอาเร็วไม่โชว์เพื่อนเหรอ
ไม่กินไม่กิน เอา ต้น แต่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 จะหมดเลยนะเนี่ย
ไปเล่นเลโก้เดี๋ยวแอบแอบแอบ เบ้ ใช้ไม่ได้ อืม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 
พื้นที่ก่อสร้าง ฮะ
อร่อย
พื้นที่ก่อสร้างน่าจะปิดแล้วพื้นที่ก่อสร้างน่าจะปิดแล้ว
งานนี้ยา ถ้าเกิดเห็นอะไรพังแล้วโดนเนี่ย
สอนนั่งเลยนะ
โดนเฮียเล่นอีกนะ อืม สวัสดีครับ วันนี้เรามีขนมเอเลี่ยนมารีวิวนะครับแต่ก่อนที่จะนู่นแหละ
กินปาก
โอเค
ตอนนี้ใส่หน่อยทีว่าใส่ยังไง
ถ้ามันไม่มี เชีย เอาไม่เอา จะใส่ไส้แบบนั้นเพื่อนครับ เหมือนแตงโม เปรี้ยวอ่ะ